ประชาชนแห่เดินทางไปเที่ยวนะคะ โดยเฉพาะในช่วงวันหยุดยาวไม่ว่าจะเป็นการแวะค้างคืนล่องแพโดยเฉพาะที่ทะเลสาบเขื่อนบางลางนะคะ ซึ่งเป็นทะเลสาบสีเขียวมรกตที่สำคัญนะคะ ประชาชนจะได้ชมแล้วก็อิ่มเอมกับธรรมชาติของเขื่อนบางลางอย่างเต็มที่ด้วยค่ะ โดยผู้สื่อข่าวรายงานจากพื้นที่จังหวัดยะลานะคะว่าหลังจากที่รัฐบาลได้มีการประกาศเรื่องของวันหยุดยาวต่อเนื่อง สี่ วันตั้งแต่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคม เนื่องจากเป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และก็เป็นวันหยุดราชการพิเศษประจำปี ปรากฏว่าก็มีพี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดยะลาและก็จังหวัดใกล้เคียงนะคะ เดินทางไปท่องเที่ยวพักผ่อน ในพื้นที่ของทะเลสาบเขื่อนบางลางกันเป็นจำนวนมาก นอกจากนี้นะคะเขาว่าสำหรับการเที่ยวในพื้นที่ของทะเลสาบเขื่อนบางลางนะคะ ซึ่งเป็นทะเลสาบสีเขียวมรกตรวมถึงทะเลหมอกที่ทอดยาวสลับหุบเขาไกลสุดลูกหูลูกตา ที่สำคัญนะคะ ผู้ที่ไปเที่ยวหรือว่านักท่องเที่ยวยังจะได้ชมวิถีชีวิตของชาวบ้านริมทะเลสาบ ซึ่งนักท่องเที่ยวที่ไปเที่ยวส่วนใหญ่ก็จะไปกันแบบครอบครัวนะคะ แล้วก็สามารถลงเล่นน้ำในพื้นที่ของทะเลสาบได้อย่างสบายใจ สำหรับกิจกรรมการล่องแพในทะเลสาบเขื่อนบางลางนะคะ ตอนนี้เนี่ยเขามีการเปิดรับนักท่องเที่ยวนะคะ ด้วยเรือนะคะ หรือว่าแพนำเที่ยวจำนวน แปด ลำค่ะ โดยปรากฏว่ามีนักท่องเที่ยวจองเต็มหมดทุกลำนะคะ โดยราคาเริ่มต้นอยู่ที่คืนละ เจ็ดพันห้าร้อย ถึง เก้าพัน บาท ซึ่งก็สามารถรองรับนักท่องเที่ยวได้ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบห้า คนต่อแพต่อลำ โดยหนึ่งในนักท่องเที่ยวนะคะ ที่เดินทางเดินมาจากกรุงเทพก็คือคุณนิรุตสุขประการบอกว่าได้มีการชวนเพื่อนๆนะคะ ไปท่องเที่ยวพักผ่อนค่ะ แล้วก็บอกว่าจังหวัดยะลาเองเนี่ยเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีความน่าสนใจหลายแห่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติทะเลหมอก รวมไปถึงนะคะ เขื่อนบางลางที่ถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่หลายคนเนี่ยที่ชื่นชอบนะคะ กีฬาทางน้ำแล้วก็ความร่มรื่นนะคะ แล้วก็สายน้ำเย็นๆเนี่ยก็ต้องชื่นชอบอย่างแน่นอน ที่สำคัญนะคะ ในช่วงวันหยุดยาวแบบนี้เนี่ยหาโอกาสยากมากเลยที่จะไปใช้เวลานะคะในการพักผ่อนประมาณ สามถึงสี่ วัน ก็เลยมีการฝากเชิญชวนนะคะว่าประชาชนใครที่ยังไม่เคยไปยะลา ซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวนะคะ แล้วก็จังหวัดที่ปัจจุบันนี้เนี่ยกำลังได้รับความสนใจเนื่องจากว่ายะลานะคะมีแหล่งท่องเที่ยวอย่างที่อายเวงเบตงเองเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวนะคะ ที่เรียกว่าทุกวันนี้เนี่ยนักท่องเที่ยวเต็มทุกวัน โดยเฉพาะช่วงวันหยุดศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ ว่ากันว่าจะต้องมีการจัดระบบเรื่องของการขึ้นไปชมทะเลหมอกในช่วงเช้าตรู่เพื่อแก้ปัญหานะคะ เรื่องของความล่าช้าและก็การจราจรที่ติดขัด ซึ่งใครยังไม่เคยไปยะลาเนี่ยก็ต้องหาโอกาสไปสักครั้งหนึ่งนะคะ จะได้ไปชมธรรมชาติแล้วก็เล่นน้ำใสๆที่ทะเลสาบเขื่อนบางลางค่ะ